ทำไมสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงเงี้ยล่ะ
เปล่าง่วงนอน
ง่วงนอน
ซ้อมหนัก
ไม่เจอเลยตั้งนาน
ใช่
ไม่เห็นเลย
อาทิตย์นี้ไปปะคะ
ไปสิ
สวัสดีค่ะ
วันพุธ
อะไรคะ
ของ
กินไม่ได้
อะไรอ่ะ
เก็บก่อนแล้วกัน
คืออะไรอ่ะ
โบ๊ะ
อ๋อ
โบ๊ะ
ค่ะ
โบ๊ะโบ๊ะ
ได้ยินแบะแบะ
แจ๋วแจ๋ว
ขึ้นไปเลยได้หรือเปล่า
ฮะ
นัดกี่โมง
3:30
ยังไม่ขึ้น
เรานั่งตรงนี้ก่อน
ไปนั่งหน้าเลยไหมอาจจะเย็นเย็น
อะไรอ่ะ ไม่เอา
นั่งกี่โมงทำงาน ฉันดูอิ่ม
อันนี้มา เขาไม่เข้าใช่ไหม
เข้าดิ
ปิวติดที่มือเรา เอาไว้ใกล้ๆพวกขอบกระจกก็ได้ บอกเทคนิคก่อน บอกเทคนิค
แต่ไม่ต้องกลัวอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเอามือค้างไว้ พอมันได้เยอะๆสักพักค่อยๆกำขึ้นมาใส่กระเป๋า
ต้องไวอะนะ
แต่ไม่รู้หนูจะได้ทำหรือเปล่า
ไม่น่าหนูได้
มีใครมาบ้างอ่ะ อ้าว
ไม่แต่เขาตกลงกันนี่ช่วงสามคน
มีสามคน
ใครจะเป็นคนจับอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่ใช่หนูถ้าหนูไม่เสนอตัว
เพราะหนูไม่เสนอตัว
ไม่สูงไง
เออแต่สูงก็ได้
สูง มากแบบเป็นนี่เขาบอกมีคนว่าเขาสูง
ไม่น่าใช่หนูแน่นอน
ไปบอกเทคนิคพี่เขาก็ได้ลูก
ร้องกี่เพลง ร้องกี่เพลง
ร้องเพลง
ไม่ใช่
อ๋อ ก็เหมือนเดิมค่ะ
มีเกาหลีป่ะ ที่
เล่นคุยเรื่อย เหนื่อยเลย
ปี
เล่นไม่ค่อยดีอ่ะ
อ้าวเล่นกี่เพลง
สี่
เล่นไอ้นี่เหรอ
โอ้ กี่เพลง เขี่ยกันเข้าไป
อะ
เขี่ยกันเข้าไป
ไม่เถอะไม่มีใครฟังออกหรอก
มันเจ็บนิ้วอ่ะใช่คือแบบ คือมีแบบมานั่งกดแล้วแบบเจ็บแบบ แต่พอเล่นไปเรื่อยมันก็ปกติไม่พองค่ะ
มันด้าน
จะด้านไง
มันจะด้าน
ด้านแล้วมันก็เริ่มเอง
แต่พอเริ่มด้านเริ่มโอเคแล้ว
มีอะไรมาบริการมั่ง เอาไม่สนเลย
เอาไม่สนเลย
สนได้เดี๋ยวนี้
ไม่เปิดเลยเหรอ เกิดวันไหน
นี่เนี่ย
อันนี้เร็ว
มั่วแล้ว
มั่วแล้ว
เมื่อกี้บอก23
เกิดเท่าไหร่นะ
รู้สึกง่วงไม่แพ้กันนะเนี่ย <laughs> ง่วงรู้สึกยังง่วงไม่แพ้กัน
เออ หนังถ่ายถึงไหนแล้วอ่ะ
เหลืออีก3 คิวค่ะ
สามคิว ในกรุงเทพ
น่าจะในกรุงเทพค่ะ
ไปแล้วเนาะ แล้วเปิดเทอมเมื่อไหร่
30 ต้องถ่ายละคร
หอบรักกันเหรอแต่เขาถ่ายเป็นบางส่วนแล้วใช่ไหม
เปิดกล้องแล้วค่ะ
เออเพราะวันนั้นก็เห็นแวบๆเนาะ
ใช่
ยังไม่ถึงคิวกินอ่ะ
ในเฟซดารา ยังไม่ถึงคิว
ยังไม่เข้าป่า
ยังไม่เข้าป่า
เข้าแล้วแหละ
เข้าแล้วเหรอ
แต่ว่ากินแบบอยู่ช่วงท้ายๆเลยที่กินอ่านเรื่องย่อ
อ๋อ
คือเข้าป่าต้องเจอนู่นเจอนั่นเจอเยอะมาก
ก่อนถึงกรีนเจอมาเยอะกว่า
ใช่ก่อนจะมาถึงกะเหรี่ยงขึ้นไปอยู่บนเขามั้งแล้วโดนน้ำซัดลงมาตอนเล่นไม่ใช่
โอ้ ย
ตอนเล่น ก็ขึ้นเขาไงก็แบบ แล้วขึ้นเขา
ไปปลายเรื่องแล้วแน่เลยนะ ไปปลายเรื่องแน่เลยกว่าจะได้ออก
ใช่ปลายเรื่องเลยค่ะ อาจจะอยู่แบบปลายแบบปลายอ่ะ
เอา ชวนแม่ไปเลยเหรอ
ไม่เห็น
เริ่มตี 3 ตีครึ่งค่ะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
จริงเหรอ
กว่าเขาจะเปลี่ยน
จริง
จริง
ฉากกว่าเขาจะนู่นนี่
เออ
โอ้ my god โอ้ยมาเร็วแล้ว
ครั้งแรกที่มากับพี่นัทเท่าไหร่นะเกือบตีหนึ่งเนาะ
เมื่อตะกี้ค่ะ
เทปหนึ่งอะ
วันไหนฉากยากก็
เที่ยงคืนกว่า
นานอ่ะ
เที่ยงคืนใช่ไหม
มีเทปสองพี่นัททิวไม่ได้เข้า
ดีแล้ว
เที่ยงคืน
ตอนนั้นที่จะทิวมาเหรอ
ตอนที่ได้เข้าอ่ะ พี่นัททิวมาสองครั้ง อีกครั้งหนึ่งที่ได้ไปจับที่นั่นอ่ะที่ได้เหมา
ครั้งแรก
เที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งอ่ะ
ครั้งแรกเข้าแจ็คพอต
เออครั้งที่สองนี่
เที่ยงตีหนึ่งกับตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่ถ้าไม่เข้าแจ็คพอตอะ
แต่เที่ยงคืน
เที่ยงคืนสรุป
เออ
สรุปว่าคือไม่ต่าง
ไม่ต่างเลย
เออแต่ว่าศุกร์หน้าเราไป
ได้อ่านของตีป่ะบอกตีอะไรนะน้องนอนกับน้องปอฝากบอกว่าให้ตีเต้นเบาๆหน่อย ตีบอกผมฝากต้องผมน้องสองคนได้เบาๆกับผมหน่อย
ตลกอะค่ะสีแบบ รู้ตอน
นั่นแหละ
ตลกอะค่ะ
ของ ต้องไปบอกน้องสองคนมากกว่าบอกผมอะไรอย่างเงี้ย